สวัสดียามเย็นครับ วันนี้ก็พามาชมสวนกล้วยครับ นี่ครับ กล้วยกำลังออกเครือหลายครับ เป็นดินปีแรกครับ งามอยู่ครับ ครับสวนกล้วยเล็กๆที่โคราช ครับ เครือนี้เสียดายผมตัด ปีมันสั้นเลยเหลือแค่5 หวี ยังไม่ได้มาห่อเลยครับ ครับ อันนี้เป็นกล้วย รู้สึกจะเป็นกล้วย น้ำว้าแคะน้ำว้านั้นน้ำว้าอะไรนะน้ำว้าเตี้ยครับ น้ำว้าเตี้ย อันนี้เป็นน้ำว้าเตี้ย อันนี้เป็นกล้วยตานีครับ ผมตัดทิ้งหลายตอแล้วครับ แล้วมันก็ออกมาเรื่อยครับกล้วยตานี เลยขี้เกียจตัดครับ สวนกล้วยวานนี้ก็มาตัดหญ้า ไม่เสร็จเลยครับ มีกี่หวี1 2 3 4 5หวี6หวี ประมาณ6-7หวีก็กำลังสวย ถ้ามากกว่านี้ก็หน่วยไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ กล้วยว่าจะมาห่อเอาถุงห่อยังไม่ได้ห่อเลยครับ อันนี้ไอ้น้อยนาอะไร แดงบราซิลแดงบราซิล <laughs> สั่งในเน็ตมาครับ2 ต้นรู้สึกว่าจะเป็นร่มกล้วยครับนี่ครับหอมทอง หอมทองมีหลายสายพันธุ์ครับผมก็เลยงงเลยว่าทำไม ถ้าไอ้ต้นสูงมันจะขาวครับ เดี๋ยววันหลังต้องมาห่อครับเนี่ยนกมาทำรังครับ นี่หอมทองที่ต้นขาวมันจะสูงครับ แล้วก็มีหอมทองเตี้ย มะพร้าว แดงมาลายูหรืออาจจะบางคนก็เรียก เหลืองมาลายูเหลืองมาลายู บางคนก็เรียกไอ้นาลิเก นี่ครับหอมทองหอมทองต้นสูง แล้วก็มีหอมทองเตี้ยครับ หอมทองเตี้ยครับดูครับเนี่ยระดับเท่ากับผมเลย ต้นเตี้ยๆแต่ก็มีหวีครับเนี่ยหอมทองเตี้ย ยังไม่ได้มาห่อเลยครับเดี๋ยววันหลังต้องมาห่อ หอมทองเตี้ยเมื่อวานตัด หญ้ายังไม่เสร็จเลยครับนี่ครับ ตัดได้แค่นี้เลย พอดีเครื่องตัดหญ้าเอ็กซ์เดน นี่ครับฝรั่งโอ้ เราต้องเก็บฝรั่งแล้วครับวันนี้ ฝรั่งแต่ก่อนดกมากครับพอนี้ เดี๋ยวนี้พอรามกล้วยมันใหญ่แล้วฝรั่งรู้สึกจะไม่ใหญ่แล้ว ฝรั่งรู้สึกจะไม่ดกครับ ต้องมันอยู่ใต้ร่มเลยครับมันเลยไม่ดก นี่ครับโซนนี้เป็นกล้วยหอมทองครับ กล้วยหอมทอง ฝรั่งนี่อยู่ใต้ร่มกล้วยแล้วเลยไม่ค่อยออกผลครับ ต้องมาตัดใบกล้วยออก นี่ครับมะพร้าวเหลืองมาลายู หลายต้นนะครับ โอ้โหผักบุ้งรู้สึกจะขึ้นฝรั่งแล้วครับ ไม่ได้มาทำรุ่นเลยครับพรุ่งนี้ไปช่วยเขาทำงานเลยครับ ไกลแล้ว ยังไม่ดกครับมันเป็นเพราะว่า มันอยู่ในร่มเปล่าไม่รู้เดี๋ยววันหลังว่างๆต้องมาถากหญ้า ถากผักบุ้งครับ โอ้หอยเต็มเลยครับผมซื้อหอยมาปล่อยเยอะแต่นี่ไม่รู้อะไรมากินนะเปลือกสาดเลยครับ โอ้มะละกอ โอ้โหอันนี้ <laughs> ละมุดก็ห่อไว้ สุกอย่างนอนี่ เดี๋ยวหลังต้องมาทำรุ่นให้ปุ๋ยแล้วครับ เหลืองมาอยู่ก็หลายต้นครับ กล้วยหอมทองมาพบกับอันนี้กล้วยร้อยหวีครับตอนนี้ กล้วยร้อยหวี อันนี้ครับ กล้วย ไออะไรเนาะผมก็ลืมชื่อกล้วยนาคครับกล้วยนาค เป็นก็ตัดปีมันสั้นเกินไปแล้วครับ มันเลยเป็นเชื้อราดำๆทีหลังต้องมาปล่อยให้ปีมันสุด เองนะครับ นี่ครับกล้วยเทพนม ตอนนี้ครับรู้สึกจะเป็นเทพนมตอนนี้เอาบอนไซไปแลกมาครับ มีเทพนมกระหัตมุกแล้วก็ตานี ที่ไปแลกเอาบอนไซไปแลกมาต้นหนึ่งเขาให้มา3 หน่อ นี่ก็ลกมาครับนี่ครับบอนไซผม บอนไซปลูกจมป่าลงอยู่ครับโอ้โหน้อยหนา โอเคครับเพื่อนเพื่อนสวัสดีครับ